สำหรับพิธีกรรมภาคเช้าสาธุชนผู้มีบุญทุกท่านได้ร่วมกันกล่าวคำอาราธนาศีล และประกอบพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีกัลยาณมิตรดวงฤดี คณามารุ กัลยาณมิตรประคอง คำเดช และกัลยาณมิตรปราณี ซึชิยะ เป็นผู้นำกล่าวคำถวาย จากนั้นเป็นพิธีอัญเชิญดอกไม้บุปผารัตนมงคล ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของแท่นประกอบพิธีบูชาข้าวพระ ก่อนที่จะได้ร่วมกันตักบาตรเพื่อสืบสานวัฒนธรรมชาวพุทธ และถวายภัตตาหารเพลแด่พระภิกษุสงฆ์ณหอฉันคุณยายอาจารย์ ส่วนภาคบ่ายเป็นพิธีจุดเทียนใจไฟนิรันดร์อนันตชัย และพิธีทอดผ้าป่ากองบุญขยายวิชาธรรมกายทั่วประเทศญี่ปุ่นครั้งที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ซึ่งครั้งนี้มีเจ้าภาพ ห้า คณะนำผ้าป่ามาร่วมทอดถวาย โดยประธานนำกล่าวคำถวายผ้าป่าคือ กัลยาณมิตรวรรณสาโทโมโนะ กัลยาณมิตรพิมพ์วันโจโนะ กัลยาณมิตรพิกุลมูลอมาตย์ กัลยาณมิตรพัชราชิมิสุ และกัลยาณมิตรประคองคำเดช นอกจากนี้ทุกท่านยังได้ร่วมพิธีกล่าวคำถวายอุปกรณ์บูรณะห้องเก็บของ โดยมีกัลยาณมิตรวรรณสาโทโมโนะ กัลยาณมิตรโคมิยาม่าโนโบรุ และกัลยาณมิตรโสภีชิโอกาวะเป็นประธานนำกล่าวคำถวาย จากนั้นสาธุชนได้ร่วมกันถวายปัจจัยไทยธรรมในกองบุญต่างๆแด่คณะสงฆ์ และโอกาสนี้พระอาจารย์ได้กล่าวสัมโมทนียกถาเรื่อง งานบุญกฐินในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่จะถึงนี้ด้วยค่ะ